Ai,
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับแมวเหมียวอีกละเด้อจ้า พี่น้องคะ มื้อนี้ก็อยู่เซ็นทรัลปาร์คอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาให้ครอบครัวเป็น Family Time เด้อค่ะ พี่น้องคะ ช่วงนี้ก็ไปว่ายน้ำแทบทุกมื้อค่ะพี่น้อง หลังจากว่ายน้ำแล้วก็หาเฮ็ดกิจกรรมนะคะ ที่มีอยู่ในปาร์คนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วก็มาชมบรรยากาศกันสักนิดนึง เพื่อที่สิพาลูกๆ ไปดื่มแล้วก็เล่นเกมนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ ก่อนที่สิกลับบ้านเมือนอนค่ะพี่น้อง ถ้าปาร์คสระว่ายน้ำเพิ่นบ่ปิดก็บ่ออกค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้คุ้ม เอาให้สนุกเต็มที่ไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ โดยปีหนึ่งได้มาเทื่อหนึ่ง หรือโดนๆ มาเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ลูกแมวเหมียวมานี่สองรอบแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่านางกับลูกชายจำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้เลยว่าเคยมา เพราะว่าน้อยเหลือเกินค่ะพี่น้องค่ะ รอบนี้ก็เลยพามาอีกรอบค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนกอล์ฟในร่มนะคะ สำหรับเด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะ วนไปวนมา คุณแม่ก็ถ่ายได้แป๊บเดียวค่ะ คุณลูกก็อยากไปหานั่งดื่มนั่งเล่นเกมข้างนอกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาด้านในก็จะมีบรรยากาศร้านอาหารนะคะพี่น้อง ก็สิมีการจัดต้นหมอกรากไม้ ให้มันมีเขียวชอุ่มชุ่มชื่นในโดมนะคะ สวยงามบอกเลยค่ะพี่น้อง ถ้าไผมาหรือพาลูกๆ มานี่สิติดอกติดใจนะคะพี่น้องค่ะ นี่คุณแม่ก็ถ่ายเซลฟี่กับของหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย พุ้นแหละ คุณแม่ก็ย่างระวังค่ะ เพราะว่าเทิงถือกล้องแล้วก็เทิงมีก้อนหินก็อาจสิสะดุดได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าบรรยากาศร่มรื่นน่านั่งมากค่ะ ด้านบนนี่ก็สิเป็นโซนค็อกเทลนะคะ โซนเครื่องดื่มนะคะ เฮาก็สามารถมองเห็นวิวด้านนอกของสระว่ายน้ำที่ปิดแล้วที่เพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง ด้านบนก็เป็นสไลเดอร์ที่แรงมากและก็เร็วมากค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นน้ำอุ่นให้แช่ค่ะ มีบับเบิ้ลนวดหลังให้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บรรยากาศด้านในของสระว่ายน้ำ ตอนนี้ก็เบิดเวลาเปิดทำการนะคะ แล้วก็ลูกๆ ก็มาเฮ็ดกิจกรรมต่อบนร้านค็อกเทลนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ด้านบนค่ะพี่น้อง ก็สิมีชิป มีของขบเคี้ยวนิดๆ หน่อยๆ แต่บ่ขายอาหารนะจ๊ะพี่น้องคะ ก็สิมีพูล มีตู้เกมนะคะ ก็มีโบว์ลิ่งให้เล่นนะคะ นี่เห็นบ่ เอ้ย ก็โชว์ฝีมือกันนิดหน่อยนะคะ รอบคาเฟ่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างก็สิเป็นกระจกล้อมรอบค่ะพี่น้องคะ ด้านรอบนอกของคาเฟ่ก็สามารถมองลงไปเห็นสระว่ายน้ำค่ะพี่น้องค่ะเพราะมีกระจกล้อมรอบนะคะสำหรับท่านที่อยากมาเที่ยวนะคะบ่อยากลงเล่นน้ำบ่คะหรือบ่อยากซื้อ บัตรว่ายน้ำก็สามารถนั่งเฝ้าลูกๆหลานๆด้านบนของกระจกได้ค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราบ่อยากเข้าไปในสระเนาะหลังจากเล่นพูลนิดหน่อยก็ได้เกมหนึ่งก็มีเครื่องดื่มมาเสิร์ฟค่ะกับ อาหารว่างจ้ะกินก่อนไปกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็ ลูกค้าก็สิค่อนข้างสิหลายนะคะแต่ว่าแมวเหมียวบอกว่าถ้าสิมาก็คือจองล่วงหน้าจองที่พักโรงแรมบังกะโลล่วงหน้าแล้วก็สามารถเช็คอินออนไลน์ก่อนเข้าพักค่ะเพื่อความสะดวกสบายนะคะเพื่อความรวดเร็วนำค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวกับมีกิจกรรมกับลูกๆค่ะพี่น้องค่ะ
อาจะนั่งนวดก็นวดพวกปวดขานะ ระวังบันได
ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงประกันซีของลูกๆก็สิแบบ อยู่กับลูกมากกว่านะคะอีกอาทิตย์หน้าก็สิได้เริ่มทำงานแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าเพิ่งเปิดเบื่อเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแมวเหมียวนำเด้อจ้าพี่น้องค่ะบ๊ายบายจ้า
โอ้ยรอแห้งหน่อยพ่อ
ต้องบีบแต่ไหมเนี่ย
ไม่เขาย่านแล้วได้ยินเสียงเขาเขาย่านแล้วเบอร์นะเขาเล่นเขาป้าตั้งนึงอะเนิร์ดเขาย่านเขา
เอาแต่มันใช้ไม่ได้มาปรากฏแต่ไม่ติด
เขาป้องกันเขาป้องกัน อันนี้ hotel ใช่ไหม
โรงแรม
หล่อมันหน่อยพยายามอย่าสิ่งมากเดี๋ยวมันปีนบับทั้งคันเลย
ป๊าเหยียบเต็ม เร็วกว่านี้ไม่ได้
เต็มที่
จริงป๊าเหยียบแบบ
อันนี้สองแล้ว
Punten voor de vuilbak.
นี่ โอ้ยพ่อมาโอ้ย ลูกสิให้อันนี้ เขาปิดหน้าต่างนี้เหรอเฮ้ย เขาโทรศัพท์ลัด บางนึงกับเมาโคลาบางนึงกับเมาเบียร์ เอาแบดเบิร์ด
Nee, we zijn verkeerd gereden.
ฮะ
Zo terug.
นึกว่าจะเลี้ยวไปอีกเส้นหนึ่งไอ้นี่
En morgen mag ik staan oprijden. Maar Sam kan rijden. Ay, Mimi.
ว้า ย มันจะเหยียบตีนแม่
ไม่ได้ได้ลิสก็ลิสก็
ไม่ร้อง
Is dat niet?